สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส วุ้นเส้นตรากิเลนคู่ สิงห์ Discover ไฟว์ฮันเดรด
ฉันรักมากกว่านี้ไม่ได้ เมื่อได้รู้ว่าเธอมีใคร ยิ่งเธอล้ำกันไปก็จบอยู่ดี เกลียดตัวเองที่ยังคงเย็น ได้แต่เผลอละเมอทุกคืนเรื่อยไป หลอกตัวเองว่าเธอก็รักโดยไม่แคร์ว่าชีวิตจริงเป็นเช่นไร แต่วันนี้ต้องจบ ต้องจบ ต้องทนแข็งใจลืมทุกเรื่องราวที่เก็บเอาไว้ ฝืนยิ้มถึงน้ำตา ต้องยอมรับว่าคงไม่เป็นไร ฉันรักมากกว่านี้ไม่ได้ ถ้ายังฝืนดื้อดึงต่อไป คนที่ช้ำคงไม่ใช่ใคร ฉันรักมากกว่านี้ไม่ได้ เมื่อได้รู้ว่าเธอมีใคร ยิ่งเธอล้ำกันไปก็จบอยู่ดี
ฉันรักมากกว่านี้ไม่ได้ ถ้ายังฝืนดื้อดึงต่อไป
คนที่ช้ำคงไม่ใช่ใคร ฉันรักมากกว่านี้ไม่ได้ เมื่อได้รู้ว่าเธอมีใคร ยิ่งเธอล้ำกันไปก็จบอยู่ดีโอ้โห สุดท้ายต้องยอมตัดใจ จะช้าจะเร็วยังไงก็จบอยู่ดี
และช่วงที่สามสนับสนุนโดย เอ ไอ เอส นะครับ ขอต้อนรับคุณเบล นันทิตาคัมพิรานนท์ครับ ถ้าคุณเบลมาเนี่ยเราต้องรู้เลยว่าจะแน่นอนว่าสัญลักษณ์เขาเรียกว่าหรือเอกลักษณ์ของคุณเบลเนี่ยคือจะต้องเป็นสองเสียงในทุกๆเพลงเลย
ค่ะ
อืม
ซิงเกิลที่เป็นที่โด่งดังมากๆเลยนั่นคือเสียงที่เปลี่ยนนะครับและ
ค่ะ
ค่ะ
ซิงเกิลที่สองนั่นก็คือ Paradise และล่าสุดนะฮะกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดชื่อว่า
ค่ะ รักมากกว่านี้ไม่ได้ค่ะ
อ๋อ
เอาละฮะนี่ฝากซิงเกิลใหม่ล่าสุดเลยครับ
ค่ะยังไงก็ฝากเพลงใหม่ของเบลด้วยละกันนะคะติดตามเบลได้ทาง Facebook ที่ บี อี ซี Tero Music แล้วก็รวมถึงเพจของเบลนะคะเบลนันทิตาแฟนคลับค่ะ
และวันนี้ครับคุณเบลครับยังมีนะฮะนักสู้ชีวิตของเราสองท่านด้วยกันวันนี้มาสู้เพื่อครอบครัวของเขา มีอะไรอยากจะบอกพวกเขาทั้งสองท่านไหมครับ
เบลก็อยากจะฝากถึงคุณคุณป้าแชล่มนะคะแล้วก็คุณลุงสมบูรณ์นะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเรามันไม่มีใคร perfect นะคะก็ฝากไว้เลยว่า อย่าหวังจนสูงสุดแต่ก็ไม่ต้องหยุดเมื่อสิ้นหวังยามขึ้น อย่าหลงยามลงอย่าท้อจงทำทุกสิ่งให้ดีที่สุดทำหน้าที่ของเราวันนี้ให้ดีที่สุดและเบลขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ
และนี่คือคุณเบลบันทิตาครับ ขอบคุณมากนะ ครับและช่วงนี้นะครับเป็นช่วงข้อคิดคำคมให้คุณผู้ชมนั้นร่วมสนุกกับทางรายการนะครับถ้าได้รับการอ่านออกอากาศนั้นคุณผู้ชมจะได้รับของรางวัลมูลค่า ห้าพันบาทจากแลคตาซอยไปเลยนะครับและผู้ที่เขียนเข้ามาในวันนี้ครับคือคุณกิตติเนียมเสวกนะครับจากจังหวัดสระบุรีครับเขียนเข้ามาว่า
ห้าพันบาท
หนึ่งชีวิตมีสุข และมีทุกข์ ถ้าไม่ลุกต่อสู้จะรู้ไหม ว่าขวากหนามอุปสรรคเป็นเช่นไร ข้ามไปได้ถือเป็นเช่นรางวัลนะครับได้รับของรางวัลมูลค่า ห้าพันบาทจากแลคตาซอยไปเลยครับ
ห้าพันบาทค่ะ
เราจะพักกันสักครู่เดียวครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาติดตามกันครับว่าค่ำคืนนี้ใครจะคว้าเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทไปห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
ผมอยากได้เงินไปช่วยครอบครัวของผม ช่วยโหวตให้ผมด้วยนะครับ ผมชื่อสมบูรณ์ หมายเลข สามสิบแปด ครับผม สู้
ป้าชื่อแชลมอยากได้เงินไปเจาะบาดาลเพื่อเอาน้ำทำนาแล้วก็รักษาตัว ช่วยโหวตให้ป้าทีนะเบอร์สามสิบเจ็ดจ้า